สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ วันนี้เราจะพามา รีวิวลานกางเต็นท์แถวชะอมกันนะคะ ชื่อลาน NA -WANA ค่ะ วันนี้เรามาถึงประมาณบ่ายสามมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย ไปเช็คอิน แล้วก็มาเริ่มตอกสมอกันเลยนะคะ อันนี้เป็น ต้นตะโกตะกูนะคะต้นเป็นต้นไม้สูงสูงสูงมากเลยค่ะ ลานนี้ก็จะมีสองโซน เป็นโซนริมน้ำกับโซนโคนต้นตะกู เราเลือก โคนต้นตะกูนะคะ เพราะว่าดูจะสงบดี เพราะว่าเราต้องการมาพักผ่อน ต้องการมาแบบชิลๆอย่างเงี้ย มาถึงมากันสองตายายค่ะ มาถึงก็ตอกสมอ แล้วก็ ขนข้าวขนของ ลงจากรถไม่ไกลนะคะ สามารถจอดรถข้างๆ เขาจะมีถนน ไปทั่วลานเลยค่ะ แล้วก็สามารถจอดรถ drop ของลงได้เลยนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้รถเข็นเลยค่ะ เพราะว่าใกล้มากเลย ส่วนลานด้านริมน้ำก็จะคึกคืนนะคะ คนนิยมไปกางกันประเภทสายชิลค่ะ นั่งดื่มนั่ง drink ปิ้งย่างแต่แล้วก็กระโดดน้ำเล่นแล้วก็ขึ้นมานั่งทานกันต่อ ลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ เรามาโซนนี้นะคะ ในชอบบรรยากาศดูสิ ลานนี้ก็พื้นที่เยอะนะคะ ในโซนชะอมเนี่ย ลานนี้จะคึกคักที่สุดเลยค่ะ นี่เป็นวันธรรมดานะคะ ยังห้าหกสิบเต็นท์เลย ต้องโทรมาจองก่อนเหมือนกันนะคะ จริง walk in ก็ได้แหละค่ะ เจ้าของก็ใจดีพูดคุยให้คำแนะนำบอกว่าเวลา drop ของแล้วรถก็แนะนำให้เอาไปจอดไว้ตรงลานจอดด้านหลังห้องน้ำเพราะว่า อาจจะมีกิ่งไม้หรือว่าลูกของตะกูหล่นลงมา ถ้าเกิดว่ามีลมพัดแรงกลางดึก แบบเราไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดว่าหล่นมาโดนรถเราก็ จะมีเสียหายได้ เราก็เลยว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ผลสุดท้ายก็มีรถเราคันเดียวค่ะ ที่เอาไปจอดแบบถูกต้อง นี่เต็นท์รุ่นนี้ก็กางง่ายนะคะ กางคนเดียวเอง อันนี้คือ tarp ค่ะ สรุป รอ tarp กางคุมเต็นท์อีกทีนะคะ เพราะกลัวเผื่อมีกิ่งไม้หล่นมา อันนี้คือมื้อค่ำของเรานะคะ ก็เป็นหมูกระทะค่ะ ก็นั่งทานอาหารกันชิลๆ บรรยากาศของเราคือโคนต้นไม้สูงๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นคนมารีวิวกันเยอะนะคะ นี่เราตื่นเช้าก็สักหกโมงก็ตื่นแล้วค่ะ เตรียมทำอาหารเป็นคนนอนตื่นไวอยู่แล้วก็เลย หาอะไรมาทำค่ะ เราจะทำเปียกปูนด้วยนะคะ อันนี้เป็นเปียกปูนกะทิสดค่ะ เราผสมแป้งมาจากบ้านแล้ว ก็ใส่ขวดมามาถึงก็เขย่าเขย่า เพราะเขาจะนอนก้นค่ะ เขย่าแล้วก็เทใส่กระทะกวนได้เลยค่ะ เวลามากางเต็นท์เวลามา ออกทริปแบบนี้เราจะใช้กระทะเทฟลอนค่ะ รู้สึกว่าใช้ง่าย ใช้แล้วก็ล้างง่าย ทำความสะอาดง่ายค่ะ อันนี้เราเทใส่แป้งเปียกปูนที่เราผสมมาแล้วนะคะ แล้วก็กวนกวนกวน เหมือนพอแค่เขางวดแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต้องออกแรงกวนหน่อยนะคะ เต็นท์อื่นเขายังไม่ตื่นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็กวนไปเรื่อยๆ อันนี้แป้งแค่ถ้วยเดียวนะคะ เราก็เตรียมภาชนะมาใส่เบ็ดเสร็จเลยค่ะ กะทิที่สำหรับโรยหน้าเราก็ เคี่ยวมาแล้ว ต้มมาแล้วจากที่บ้าน งาที่จะโรยหน้าเราก็คั่วมาแล้วค่ะ มาถึงนี่ก็แค่มากวนตัวเปียกปูนอย่างเดียวนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ลานที่นี่ก็ไม่แฉะนะคะ เพราะเราไม่เจอฝนอะไร หญ้าก็หญ้าเขียว สวยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ห้องน้ำยิ่ง สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เดินไม่ไกล รู้สึกว่าสะดวก ที่นี่เป็นที่นิยมคนมารีวิวกันเยอะเลยค่ะ เรื่องห้องน้ำเราไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ไปดูจากใน คลิปอื่นๆที่เขาทำกันไว้ได้เลยค่ะ นี่เราก็เลยจะมาทำการใช้ชีวิตในแบบของเรานะคะ พอทำเปียกปูนเสร็จเราก็ต้มน้ำ จะทานกาแฟก่อนเลยนะคะ พอทานกาแฟแล้วก็หุงข้าว การหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำหุงในลานแบบนี้เราจะใช้อัตราส่วนน้ำเหมือนกับหุงข้าวหม้อไฟฟ้าเลยนะคะ ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งครึ่งหรือน้ำสองอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราต้องหมั่นหมั่นคนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะล้นหม้อ แรกๆก่อนเดือดนี่เราใช้ไฟแรงได้ค่ะ แล้วเราก็ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ข้าวเขาแตกตัวก็คือตามอัตราส่วนนั้นนะคะ เหมือนเหมือนหมูหุงก็หม้อข้าวไฟฟ้านะคะ พอเราต้มไปจนน้ำเขางวดนะคะ ยังไม่ต้องปิดฝา พอน้ำงวดเราค่อยปิดฝา เบาไฟแล้วก็ปิดฝา แต่ก็คอยขยับหม้อนะคะ หมุนเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อย ถ้าเขายังมีฟองแล้วก็ล้นขึ้นมาแล้วก็สามารถเผยอ ปากหม้อได้ พอข้าวเราสุกแล้วก็วางวางไว้ให้เราอุค่ะ แล้วก็มาทำกับข้าว อันนี้เป็นหมูสันในนะคะ แล้วก็หมักมานิดหน่อย แล้วก็มาอังบนกระทะ กระทะเทฟลอนเราได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรเลย ทำง่ายๆค่ะ กระทะแบบนี้เวลาเราจะล้างก็ง่ายค่ะ ใช้น้ำเทใส่ นิดหน่อย แล้วก็ใช้กระดาษ กระดาษทิชชู่เช็ดเช็ดเช็ดได้เลยค่ะ นี่นะคะ หมูของเรา หมูสันในอังกระทะ ทานกับข้าวได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม เพราะว่าเราปรุง หมักเข้าเนื้อมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มีหมูแล้วก็ทำต้มยำเห็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่มื้อเช้าของเรามีข้าว มีหมูหมูอังกะทะแล้วก็ต้มยำมีเปียกปูนกะทิสด กาแฟสดแล้วก็มีกล้วยหอม แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะมื้อเช้าของเรา อันนี้จากห้องน้ำนะคะไกลๆนี่คือบ้านเจ้าของค่ะ แล้วก็ที่มองเห็นลิบๆนั่นเป็นโซนริมน้ำนะคะเต็นท์จะอยู่ริมน้ำเป็นแถบเลยค่ะ จัดว่ากว้างนะคะนี่เต็นท์เราค่ะอยู่โซนต้นไม้อันนี้คือน้ำที่เขาลงมาเล่นกันที่กลางริมน้ำนะคะน้ำสีเขียว สีเขียวมรกตเลยค่ะน่าเล่นมากเลยค่ะลูกเด็กเล็กแดง ลงไปเล่นกันเจ้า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 เลยค่ะ แต่ก็อย่าลืมอย่าปล่อยให้คลาดสายตานะคะถ้าปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำเพราะว่าอยู่ชิด ชิดกับเต็นท์เลยค่ะ บรรยากาศใช้ได้เลยนะคะที่ลาน NA -WANA ใครชอบไลฟ์สไตล์แบบเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะจะได้ติดตามเราไปตามลานต่างๆขอบคุณที่รับชมค่ะ